พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
หลักคำสอนของศาสนาต่างๆ หลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามมีคัมภีร์อัลกุรอาน เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนทางศาสนา หลักคำสอนที่เป็นสาระสำคัญของศาสนาอิสลามมีสองหลักคือ หลักศรัทธาหกประการ และหลักปฏิบัติห้าประการ หลักศรัทธาหกประการได้แก่ หนึ่ง ศรัทธาในอัลเลาะห์ สอง ศรัทธาในเทวทูต สาม ศรัทธาในคัมภีร์ สี่ ศรัทธาในศาสนทูต ห้า ศรัทธาในวันพิพากษาโลก หก ศรัทธาในกฎกำหนดสภาวการ หลักปฏิบัติห้าประการ ได้แก่ หนึ่ง การปฏิญาณตนว่าจะนับถือและยึดมั่นในพระเจ้าองค์เดียว สอง การละหมาด เพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้าวันละห้าเวลา สาม การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน สี่ การบริจาคซะกาต ห้า การประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะ หลักคำสอนของศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์มีคัมภีร์ไบเบิล เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมคำสอนทางศาสนา หลักคำสอนสำคัญที่คริสตศาสนิกชนควรนำไปปฏิบัติ ได้แก่ หลักแห่งความรักที่พระเยซูทรงสอนว่าจงรักพระเจ้า รักครอบครัว รักเพื่อนบ้าน และรักเพื่อนมนุษย์ แล้วจะได้รับความรักจากโลกเป็นสิ่งตอบแทน ศาสนาทุกศาสนาล้วนมีคำสอนที่ให้ทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดี ดังนั้นการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือ จะทำให้สังคมเกิดความสงบสุข